วันนี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจรับพรอุทิศส่วนกุศลแก่บุปการีชนของเราพร้อมกันยะทาวาริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกป,ปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชัตุสเพปุเรนตุสังกัปปจันโทปนรโสยัตถมณิโชติรโสยัาสัพพิติโยวิวัตฉันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทิฆายุโกภวะอภิวาทนสิริ สนิจังวุฒธธาปัจยิโนจัตตารธรรมวัทันติอายุวันโนสุขังธาลานุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆที่ตนถนัดไม่จำกัดรูปแบบขอเพียงแค่ทำอะไรก็ตามทีที่ให้จิตของเราได้ปล่อยวางความรู้สึกว่ามีตัวตนลดความยึดมั่นถือมั่น I uh, know more than that.